โอ้โห โอ้ยหนูตัวเบ้อเร่อเลยทุกคน เห็นไหมครับ เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เฮ้ยตัวนั้นมันจะปีนอ่ะตัวนั้นมันจะปีนแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว เมียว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  เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว ไอ้ตัวนี้เราให้อาหารมันได้ด้วยเหรอ ยี่สิบบาทเหรอพี่เอามาให้ผมหน่อยดิเดินมาหาผมแล้วเนี่ย อ๋อหนูจะมากินอาหารเหรอ กินอาหารเหรอครับ ได้ได้ได้รอแป๊บนึง อ่ายี่สิบบาทอ๋อเราต้องทิ่มใส่ไม้ให้มันนี้เหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวป้าจิ้มให้หนูไปจิ้มให้ก็ได้
ได้ครับผมอ่านี่ครับเพื่อนๆเราก็ เราจะต้องถือไม้อย่างนี้นะครับ จิ้มให้กับน้องเขานะ อ่ะ เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย มา ทำไงก่อนทำไงก่อน อุ้ยมาแล้วมาแล้วหิวหิว เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว <laughs> เอาไปแล้ว อันนี้ครับไม้โอ้ยขอบคุณมากครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะให้กับตัวนี้ด้วยนะไอตัวเหลืองมาแล้วตัวเหลือง ตัวเหลืองมาทางนี้ ตัวเหลืองมาทางนี้แล้ว อ่ามานี่มานี่ เดี๋ยวไอตัวเหลืองมันเดินช้าจังเลย ฮึบหนึ่งสองฮึบ ฮึบ โอ้ยไม่มีแรงอ่ะเราไม่มีแรงเลย <laughs> โอเคครับเอาตรงนี้อ่ามาครับ อ่าครับผม นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ตัวนี้อยากกินตัวนี้อยากกินอ่าเอาไปเอาไป นี่นั้นเพื่อนๆเราสามารถให้ให้อาหารกับน้องน้องสัตว์ได้ด้วยนะ นี่เราก็จะมีไม้จิ้มอย่างนี้นะ นี่ครับนี่ตัวนี้ก็มาได้อ่าบะโอ้ยหนูตัวใหญ่มากเลยดูฟันมันดิ เฮ้ยตัวนั้นงอนอ่ะมามานี่ มานี่มามานี่มา เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเปล่า กินเปล่ากินเปล่า กินเปล่ากินเปล่า ไม่เอาเหรอ กินเปล่ากินเปล่าเฮ้ยตัวนั้นมาตัวนั้นมาตัวนั้นมา ตัวนั้นมาแล้ว ตัวนั้นมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนั้นมาแล้ว มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว นั่นพอเพื่อนไม่มามันก็ไม่มาหรอกหมดพอดี หมดแล้ว โอเคขอบคุณมากครับ